มันพันกันมันพันกัน มันพันกันอยู่เฉยๆไม่ต้องปั่นไม่ต้องปั่น ไม่ต้องปั่น
ยกขึ้นคู่เลยยกขึ้นสายคู่ แป๊บ เรียบร้อย
เนี่ยผ้าจับกันดิ้นปะ
ครีมไปไหนเนี่ย
ฮะ
หนูหยิบครีมหน่อย
ขี่มา แจ๋ว แจ๋วขอเสียงหน่อย ไอ action หน่อยครับเดี๋ยวเผื่อมันสวนไง โอ้ยเฮียเล่นอัดแล้วเลย ฮะ ไม่ปล่อยให้วิ่งเลยเหรอเฮียตะขอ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 ผมอยู่ในห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำโอ้ยซีเฮียให้มันออกได้มั้งนี่เฮียไปดึงให้มัน
ออกได้
ฮะโอ้ยหลุดโอ้ย
เนี่ยมันก็ออกนะ
โอ้ สวัสดีครับ พบกันอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะไปหาปลากับข้าวนะครับหมายซากเรือนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะไปหาเหยื่อนะครับเผื่อว่าปลาสากจะเข้านะครับผมก็หวังว่าวันนี้เราจะไปหาปลาสาก นะครับหมายซากเรือกันนะครับเหตุการณ์จะเป็นยังไงนั้นนะครับติดตามกันดูนะครับ ว่าเราจะได้ปลาอะไรนะครับเราตั้งใจจะไปหาปลาสากหมายซากเรือนะครับไปเลยครับไปลุ้นด้วยกันก่อนอื่นเราก็จะไปหาเหยื่อไปหาเหยื่อไปพร้อมๆกันเลยนะครับไปกันเลย ครับ เหลืองหาเหยื่อ ที่ตกประสาท หาเหยื่อได้แล้วก็ได้แหละ
ไอ้โยนผ้าให้ผืนดิ
เอาแล้วครับ
ดูไหมเอ๊ะ
อยู่กินไวจัง เฮียตะขอผมอยู่ในห้องน้ำ นะครับ ปล่อยไปแป๊บเดียวเองอะ
ทุ่นเห็นทุ่นมันจม
เล่นเข้าแล้วเล่นเข้าแล้ว
อ๋อ เฮียขอเสียงหน่อย เฮียขอเสียงหน่อย
หมดเสียง
ฮะ
เต้น
ขอเสียงไม่เสียงลอกขอเสียงหน่อย
เสียงลอก
เออ
ไอ action หน่อยครับเดี๋ยวเผื่อมันสวนไง โอ้ยเฮียเล่นอัดแล้วเลย ฮะ ไม่ปล่อยให้วิ่งเลยเหรอเฮียตะขอผมอยู่ในห้องน้ำโอ้ยซีเฮียให้มันออกได้มั้งนี่เฮียไปดึงให้มัน
ออกได้
ฮะโอ้ยหลุดโอ้ย
เปิดไงอะสาย
เนี่ยมันก็ออกนะ
โอ้ยมันตึงไป
ตัวอะไร
โอ้ไปแล้วตัวอย่างใหญ่เลย
โอ้ใจร้อนไปเลย หรือสะบัดเหรอ เอามา
คิดว่าใช่แหละ
อยู่แน่ตอนเนี้ย
ฮะ
อยู่แน่
นั่นแหละ เฮียอย่าไปนั่นมัน นะครับมาลุ้นกัน เฮ้เรา โอ้สวย เฮียนี่ได้เบรกอีกป่ะ
บอกว่า
ฮะเอาเท่าเดิมนะ
เท่าเดิม
ครับแจ๋วแจ๋ว เฮียเขาเล่นแต่ของใหญ่ๆมาครับนะ เล่นแต่ ไอแบบบึกบึกบึนบึนมา ห่างหายไปนานแล้วมั้งอ่ะ มาดูกันครับ อุ้ยอุ้ยอย่าพึ่ง มาดูกันครับเฮ้เรา เวลานั่นเฮียตั้งคันเอาเด้อ อย่าซ้ำนะอย่าให้มีประวัติซ้ำอีกนะ
ไม่พลาดแน่
นะ <laughs> อย่าพึ่งไอ้นี่อย่าพึ่งไอ้นี่มากไป <laughs> นะครับมาลุ้นช่วยครับนะครับนะ เดี๋ยวผมตั้งกล้องเดียวผมกลัวกล้องผมหลุดมือ มายัง เข้าล็อกก่อน ภาพจะไม่นิ่งหน่อย โอ้ยเฮียทำเวลาโคตรเร็วเลยอ่ะ มาลุ้นกันนะครับ ไม่ได้มีตัวเดียวหรอกนี่เนาะ
ใช่
ตัวแรกมันหลุดไปนะครับเมื่อกี้มาถึงท้ายเรือแบบนี้แหละ คิดว่าขอ ปีมันน่ะ หลังชนฝาครับ
เรือโยกยืนไม่อยู่
เฮียมาช่วยกอดเอวหน่อย โอ้ขาโบ๊ะเลยขาโบ๊ะขาโบ๊ะ ขาโบ๊ะขาโบ๊ะ มาอีกแล้วโอ้ยขาโบ๊ะมาแล้วครับ มาแล้วครับสวยๆใจเย็นเนี่ย
สละสละ
ฮะ
สละ
สละ ขาโบ๊ะอะไรก็ช่างอะไรก็ช่างเดี๋ยวเฮียหย่อน เฮียหย่อน
ดูดูดู
ตึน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  ก็ต้อง สละสละลูกจา
โอ้
สละ โอ้โหแจ๋วครับ สุดยอด โอ้ยทำไม มันไม่ติดอย่างนี้ไว้ตัวแรกไว้นะ มามีมั่งอะนะเฮียนะ
ใช่
เขามั่งเรามั่งเหรอ นี่เฮีย ไปไง จับหาง
โอ้นึกว่าอินทรีย์
นี่เอาไว้ก่อนเลยของใหญ่ ไปแล้วครับ โอเคครับผมนะครับสวยงามสวยงาม
ข้างหลัง จ้ะ
ฮะ
ไป
เฮ้ยโดนอีกแล้ว สาครับอึ๊บ นะครับอุ้ย อุ้ยยังไม่ตายเลยนะ สุดยอดเดี๋ยวครับนะครับ ขอสนุกสักทริปเลยนะเฮียนะ ทุกทีเรามาเรากินแต่ปลาทราย ครับ
อย่าไปพูดงั้นเดี๋ยวคนอื่นก็รู้
เฮ้ยเราคนตรงๆนี่ <laughs> เราไม่ได้ซีเรียสนี่ เป็นยังไงครับเนี่ยออกไหม
เดี๋ยว
ครับ
ออกยังเอ๋
ได้ เฮ้จัดแล้วครับ
เอ๋กินนี่ปากมา
เสียดายตัวแรกโอ้ยตัวแรก
ยืม เบ็ดหักเลยเหรอ
ฮะ
จับหางไง
จับหาง
อะไรเอ๋เบ็ดหักเลย
ไอ้อันนี้ซ้อมไว้ก่อนครับซ้อมไว้ก่อน นะ นี่ไปยืมเนาะ <laughs> เอ้ยเรามาด้วยกันทีมเดียวกันเด้อ
มาด้วยกัน ป๋าเอามั้งไหมล่ะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวลุงจ่าเขาจัดการของเขาเองเดี๋ยวลงห้องดีกว่าโอ้ความสนุกสนานมันเกิดขึ้นแล้วครับ อึ๊บ แถว ปลาสากผมสองตัวผมหย่อนลงไปในเนี่ย
ผมหลุดสองได้สอง
ฮะ
โอ้กินเร็วไวครับ แล้วมัน
เอามา
ฝูงมันนะ
เนี่ยปล่อยลงไหนเนี่ยรีบไปก่อนกำลังปลดปลาสากว่าปลดแล้วไอ้ปลาข้างหลังกินแล้ววิ่งไปก่อนเลย กลัวไม่ทันช็อต
เบ็ดหัก
ฮะ
หัก
เบ็ดหักเลย
เบ็ดหัก
โอ้
ตลาดตายแล้ว
ข้างหลังอย่างเงี้ยปลายังไม่ทันได้ปลด
เอา
ลืม มันจะแหวงเอาอ่ะ ครับจับตายดีกว่าไม่ต้องเลี้ยงเป็นแล้วเอาครีมอย่างนี้เหรอ
นึกว่าปลดแล้ว
นี่ไงสะบัดไอ้เบ็ดไอ้นอกๆนี่แหละเดี๋ยวผมมัดเบ็ดให้นะเขาจะได้ตก เฮียไม่เกี่ยวเหยื่อไปด้วยอ่ะ
เบ็ดอยู่นู่นผมทิ้งเบ็ดไงปลามันกินเมื่อกี้ โยนทิ้ง
<laughs> สองเส้นนะ
ไว้นู่นไป
เอามานี่มานี่มานี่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 เส้นหนึ่งเอาตัวนี้มาด้วย ครับ นี่นี่นี่ เอามาด้วยมาด้วย
ถ้ากินอย่างนี้ก็เหยื่อไม่พอใส่
ได้แล้ว ฮะเฮ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> เดี๋ยว
ตามที่เราคาดหมายเมื่อเช้าที่ผมพูดนะ
ใช่
ได้เหยื่อน้อยส่วนมากจะเจอของ
เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวถ้าเราหาเหยื่อยากๆเงี้ยมันจะเจอของเดี๋ยวค่อยหมดแล้วเราค่อยว่ากัน ครับ มานะครับ
นี่
ไปแล้วครับมา จึ๊บ มารู้กันครับ ไป
ผมปล่อยแค่นี้พี่นะ
นี่ก็เป็นลุงจ่าเราเหมือนเดิมครับนี่ลุงจ่าวันนี้อยู่ด้วยกันอีกแล้วออกทริปกันอีกแล้ว เดี๋ยวลุงจ่าจัดให้ชมครับ <laughs> นี่ลุงจ่าเรา ครับ
ผ้าพี่ผืนนี่
ครับตะกี้เบ็ดหักนะครับได้ขึ้นมาแล้วเบ็ดหักนะครับ ช่วงปลากำลังกินนะครับ ทั้งปลาสากสละอินทรีหลุดตัวแรกหลุดไปแล้วครับ มาถึงข้างเรือหลุด ไม่เป็นไรครับ นะครับมาลุ้นกันต่อครับ นะครับเฮ้เราเอาไปเอาเหยื่อมา ไปแล้วครับ ไปโกรธแค้นอะไรมันหรือเปล่าโยนไปปลาแดงควายด้วยตัวนี้ขอบคุณนะ เฮ้บอกปลาเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่
เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่
ไอตัวที่หลุดก็ช่างมันเนาะ
จังไว้
โอ้ตัวแรกด้วยยาววืดเลยโอ้ยพี่น้องเลยอยากให้เห็นด้วยกันครับ โอ้ผมลองด้วยเสียงหลงเลยอ่ะ คือตัวแรกที่มันขาดก็มาถึงนี่แล้วมันขาดอ่ะบอลหลุดมันหลุดนะครับช่วยกันนะครับถือตะขอมามัวแต่บอกตะขอตะขออยู่ นะครับผ่านไปทีปานไปแล้ว เมื่อกี้ก็เร็วนะปล่อยไปแป๊บเดียวนะ
เร็ว
อ๋อ เอเข้ามาบ่อยครับ มาบ่อยแต่ไม่เคยได้สมหวังสักที มาไม่เคยได้แบบนี้สักทีนะเที่ยวนี้ขอในจารึกกับมั่งเขาเนาะ
วันนี้ขอปลาใหญ่ไป
ขอมั่งมาทุกครั้งก็ได้แต่ปลาน้อยๆปลาทรายแดงกินปลาแดงหมดแล้วก็กลับ นะครับนี่มาสบายๆนะครับ มาลุ้นกันต่อกับพี่เอครับ
ครับ
นี่ครับจ่าเราโดนอีกแล้วครับ นะครับอยู่ข้างกัน แถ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  สวยงามครับ ครับอยู่ด้วยกันครับ
กินนะ
กินหมด
เพราะว่านี่ นี่ปลาเล็กไม่ตก
ปลาสากมันเข้าปลาอื่นมันหายหมดนะครับปลาของเรา ตามกันครับเรื่อยๆเรื่อยๆ